สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist วันนี้เรามาเล่น pickacard กัน หวังว่าจะเป็น pickacard สั้น เพราะความตั้งใจคือปกติจะทำสั้นอยู่แล้วเนาะ แล้ววันนี้ขออนุญาตเป็น 3 กอง เนื่องจากว่า Astro Dice มันมีแค่ 3 สีเนาะ ก็เลยเหมือนทำเป็น 3 กองแล้วกันนะ มาดูกันหัวข้อวันนี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลย เป็น request จากท่านท่านหนึ่งนะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ชื่อคุณนานาเอสเปรสโซนะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะแนะนำเข้ามาว่าช่วงเนี้ยคือเปิ้ลก็รู้สึกว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ เพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียลมีเดียเยอะมากเนอะยุคสมัยเนี้ยคือทุกคนจะต้องมีแอปพลิเคชัน มีโซเชียลมีเดียไม่อะไรก็อะไรถูกไหมเราอาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างก็ได้ แต่มันต้องมีสักอย่างFacebook Line TikTok IG หรือใดๆก็ตามอะไรอย่างงี้เนอะหรือบางคนก็อาจจะมี YouTube อะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกัน เขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณโพสต์หรือว่าตัวตนของคุณบนโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้เนอะซึ่งได้หมดเลยนะ คือว่าไม่ได้ดูเฉพาะภาพหมายถึงว่าภาพที่คุณลงเป็นยังไง มันอาจจะเหมือนสิ่งที่คุณโพสต์ต่างๆด้วยว่ามันเป็นยังไง รวมถึงอาจจะเป็นแบบหลายๆคนอาจจะเหมือนแบบมีคลิปเต้นเนอะใน TikTok เขารู้สึกยังไงอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะกว้างๆไปเลยค่ะว่าเขามองคุณในโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นยังไง คุณคนนั้นที่คุณถามถึงนะ ซึ่งเขาอาจจะมีแค่ IG ของคุณก็ได้หรืออะไรเงี้ย ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเห็นนั่นแหละ เขามองว่าคุณเป็นยังไงบนโซเชียลมีเดียแล้วเขาชอบไหมหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มี Astro Dice ให้เลือก3สีน้ำเงินเขียวม่วงนะ คนคนนี้จะเป็นในเชิงความรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ใครก็ได้เนอะที่คุณถามถึงนะ ดูซิว่าเขารู้สึกยังไงบนโซเชียลมีเดียของคุณ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่กองแรกก่อนนะสีน้ำเงินอันนี้นะ มีพระจันทร์ด้วย คนที่มาเลือกอาจจะเป็นผู้หญิงนะ หรืออาจจะมีพลังงานเป็น feminine ซะส่วนใหญ่ก็ได้นะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับโซเชียลมีเดียของคุณชอบไม่ชอบไหม อันนี้คืออัศวินเหรียญค่ะ Emperor ว้าว แล้วก็ 8 เหรียญ มีแต่เหรียญมีแต่เต่าเห็นปะ <laughs> แสดงว่าเขาอะส่วนใหญ่เขาจะส่งแต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้ action อะไรหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้โต้ตอบอะไรคุณก็ได้นะแต่ว่าคือถ้าโต้ตอบก็อาจจะกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยเนอะสิ่งที่เขามองในตัวคุณเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรที่เป็นเรื่องเล่นๆเท่าไหร่นะมันมี Emperor มีเป็นเหรียญเนาะแปลว่าคุณอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการทำงานของคุณก็ได้นะอย่างเช่นอย่างแบบเป็นยูทูบเบอร์ขายของแบบไลฟ์สดหรือแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้คือเปิ้ลรู้สึกว่าเขามองในเชิงการหน้าที่การงานมองในเชิงของการเงินหรือว่าคุณใช้แอปพลิเคชันหรือว่าโซเชียลมีเดียในการทำงานของคุณซะมากกว่าอาจจะเป็นเพจ ธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าหรือแบบเอาไว้หาเงินอะโซเชียลมีเดียของคุณในสายตาของเขาคือเขารู้สึกว่าคุณอะใช้โซเชียลมีเดียในการเหมือนต่อยอดการเงินทำงานมี connection อะไรแบบเนี้ยก็ได้มากกว่าที่จะเป็นเรื่องทั่วไปนะเท่าที่เปิ้ลเห็นนะเขามองว่าเป็นแบบนั้นซึ่งมันก็เลยไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเยอะแยะค่ะถ้าเพราะเราถามกว้างๆอะเนอะว่าเขารู้สึกยังไงกับโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช่ฉันอะเป็นคนที่เวลาโพสอะไรก็โพสอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแบบขายของอ่ะโพสอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินการงานหาลูกค้าหรือใดๆก็ตามอ่ะเขามองแบบนั้นแหละเขาก็มองว่าคุณก็ทำงานแต่ถามว่าถ้าเกิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันก็คือขยันจังเลยขยันหาตังค์แบบเหนื่อยไหมทำงานเยอะจังอะไรแบบนี้เนอะแต่มันไม่ได้เป็นอารมณ์ความรู้สึกในความรู้สึกของเขาว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มกันค่ะเพราะว่าดูเหมือนกับ เขารู้สึกถามว่ามันมีความรู้สึกแย่ไหมไม่มีเลยนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนปลื้มอะเปิ้ลรู้สึกว่ามันเหมือนมีความเหมือนปลื้มเพราะว่า Emperor เป็นไพ่การงานที่ดีที่สุดนะเป็นไพ่ Major Arcana ที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมเป็นไพ่จักรพรรดิแปลว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเก่งจังเลยอะคุณสามารถเอาโซเชียลมีเดียมาใช้มันเป็นในเชิงชื่นชมนึกออกไหมแบบมาหาเงินหางานแล้วก็ขยันจังเลยอะแบบทำไมแบบทำเยอะจังเปิ้ลก็คิดว่าคนที่มาเลือกกองเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะโพสต์เยอะแล้วก็โพสต์ในเชิงอย่างนั้นแหละคุณอาจจะมีเพจมีอะไรอย่างงี้หรือขายของออนไลน์หรืออะไรเงี้ยที่มันอาจจะไม่ได้ represent ตัวตนของคุณเท่าไหร่หมายถึงว่าคุณไม่ค่อยได้เอาเรื่องส่วนตัวมาโพสต์ก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวมันอาจจะนานๆทีหรือว่าน้อยอะไรแบบเนี้ยก็ได้ เนี่ยมันมีความรู้สึกแบบนี้ถ้าใช่ก็คือกองที่เป็นของคุณแต่ถ้าไม่ใช่คุณไปเลือกกองอื่นดูก็ได้นะแต่เดี๋ยวเปิ้ลถามก่อนว่าและคนคนนี้ค่ะที่คุณถามถึงเนี่ยนอกจากเขาชื่นชมคุณว่าเก่งจังเลยขยันจังเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็ ขยันทำงานต่างๆนานาที่เขาชื่นชมคุณเนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบยังไงนะเดี๋ยวเราใช้ไพ่ไพ่ทาโร่ปกติเปิดให้เพิ่มนะขออนุญาตนะคะมาแล้วเขาชอบไหมคะการที่คุณแบบเหมือนหาเงินทำงานอะไรบนโซเชียลมีเดียเนี่ยชอบ ไหมอ่ะมา3ใบขอดูหน่อยชอบไหมคะ ว้าว ชอบ <laughs> ชอบมากเลยเหมือนเขาเป็นแบบชอบคนขยันหรือเปล่าเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเขาชอบมากแล้วเวลาเขาคิดถึงคุณอ่ะเขาก็จะมาส่องคุณ ในโซเชียลมีเดียแหละไม่ว่าเขาจะเห็นอะไรก็ตามเขาโอเคหมดนะเขาชอบเนี่ย3ไม้เป็นไพ่ของการที่เขากับคุณน่าจะอยู่ไกลกันด้วยนะหมายความว่าอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศมาเจอกันได้ยากหรืออะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเขาชอบมากค่ะเพราะว่ามันเหมือนเขาเสพติดคุณเลยนะมี Devil ขึ้นมาเปิ้ลรู้สึกว่าเขาต้องมาส่องคุณทุกวันแน่เลยอะหรือแบบวันละหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าถึงแม้ว่าคุณจะโพสต์งานหรือโพสต์อะไรก็ตามแต่มันเหมือนมันตรงจริตเขาอะเหมือนเขาชอบคนแบบขยันคนทำงานหรืออะไรไม่รู้หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่บ้างานก็ได้นะ เขาก็เลยชอบคนที่แบบขยันทำมาหากินนู่นนี่นั่นก็ได้ มันเลยเหมือนกับว่าเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าเป็นคนไกล แล้วเขาก็มีความรู้สึกดึงดูดกับคุณเหมือนแบบเสพติดคุณได้เลยนะ เพราะว่าไพ่ Devil เป็นไพ่ addict ค่ะ หมายความว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้ทุกวันเหมือนทุกวันต้องแบบมาส่องสักนิดนึง คือถึงจะยุ่งก็นิดนึง ขอดูนิดนึงว่าแบบโพสอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่างอะถ้าว่างก็คืออาจจะส่องบ่อยนะ เพราะมันมีไพ่อัศวินดาบคือเป็นไพ่แบบโอ้อยากทักอยากคุยอยากส่องอยากอะไรแบบเนี้ย แต่ มันคือความอยากใช่ไหมแต่จริงๆอะเปิ้ลคิดว่าเขาน่าจะทำน้อยอย่างที่เปิ้ลบอกแล้วมันเป็นไพ่เหรียญเยอะแปลว่าเขาน่าจะดูๆแล้วก็ชื่นชมกับพฤติกรรมของคุณและอย่างมากก็กดไลค์ อะไรงี้นิดนึงแล้วก็อาจจะแบบคอมเมนต์บ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะ เปิ้ลรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมใต้สำรับเป็น7ไม้หมายถึงว่า ขยันขันแข็งแล้วเขาก็เหมือนพยายามเบรกตัวเองนะที่จะไม่ทักคุณนะถ้าถามว่าคนคนนี้เวลาเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ยถ้าเกิดสมมติคนนี้เขาไม่ได้คุยกับคุณนะเขาคิดถึงคุณมากเขาเสพติดคุณมากแล้วเขามาส่องคุณบ่อยมากมากกว่า1ครั้งต่อวันแน่นอนเปิ้ลมั่นใจนอกจากว่าถ้าเกิดงานเยอะงานยุ่งนะก็อาจจะแบบอย่างคือมันต้องมีทุกวันน่ะเหมือนเสพติดการมาส่องคุณประมาณนี้นะซึ่งแปลว่าอะไรคุณสามารถโพสต์ได้เต็มที่เลยค่ะซึ่งสิ่งที่คุณทำอยู่เขาชอบนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าเขาชอบอยู่แล้วเหมือนดึงดูดเขาว่าแบบมันเหมือนสร้างกระตุ้น passion อะไรให้เขาด้วยอะไรเงี้ยเขาแบบชอบอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจะดีกว่านี้เปิ้ลก็รู้สึกว่าอะคุณก็อาจจะลองโพสต์เรื่องส่วนตัวบ้างอย่างเช่นแบบรูปสวยๆของคุณบ้างอะไรเงี้ยเปิ้ลไม่รู้คุณโพสต์มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่า คือส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนคุณทำมาหากินอะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งถามว่าเขาชอบไหมเขาชอบมากแต่ว่าถ้าไม่ได้คุยกันนะสิ่งที่เปิ้ลแนะนำก็คืออาจจะต้องมีรูปให้เขาจำหน้าเราได้นิดนึงเนอะบางทีเหมือนแบบถ้ามันลงแต่อะไรที่ไม่มีรูปเลยก็อาจจะเหมือนแบบ ทำให้จำไม่ได้แต่โอเคถ้าเกิดคุณไลฟ์สดคุณขายของคุณมีเอาหน้าออกมาในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วโอเคเพราะเขาจะเห็นหน้าคุณใช่ไหมเขาก็จะเหมือนแบบชอบรูปร่างชอบหน้าตาชอบอะไรของคุณ action ทุกอย่างที่คุณทำชอบหมดเลยชอบมากประมาณนี้ <laughs> นะคะโอเคกองที่1นะประมาณนี้ ทำต่อไปค่ะแปลว่าสิ่งที่ทำอยู่ใช่ถูกต้องเหมาะสม <laughs> ต่อมากองที่2แอสโซไดสีเขียวนะเรามาดูกันเปิดไปด้วยกันเลยค่ะว่า อ่ะเขา รู้สึกยังไงกับโซเชียลมีเดียของคุณไหน The Hanged One Hermit แล้วก็อะไรสองไม้คุณสองคนคือแบบเงียบๆกันไปหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าคุณสองคนไม่ได้คุยกันมีระยะ อาจจะหมายความว่าคือไม่ได้จำเป็นต้องอยู่คนละจังหวัดก็ได้นะแต่คนละจังหวัดก็ได้คนละประเทศก็ได้หรือจริงๆก็คืออยู่จังหวัดเดียวกันนั่นแหละหรือบางทีอยู่ทำงานที่เดียวกันหรืออยู่ใกล้กันมากเลยแต่ก็มีระยะมีความรู้สึกห่างเหินมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยแบบเขาเรียกแนบชิดไม่ค่อยได้เขาเรียกนะเหมือนมีอะไรพูดคุยกันบ่อยอาจจะคุยกันน้อยหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบางคนนะถ้ามาถามมารู้สึกว่าถ้าเกิดคุณถามถึงแฟนคุณเลยเนี่ยนะมันก็เหมือนห่างๆกันอะนึกออกปะเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันบางคนอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าก็ห่างทางใจอะไรเงี้ยก็ได้มันมีระยะมันรู้สึกเห็นไหมคนนี้มันเหมือนแบบ ไกลกันจังเลยคิดถึงจังเลยมองรอคอยอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะแล้วก็เป็น Hanged One ค่ะหมายความว่าอดทนรอคอยอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าความรู้สึกที่เขา <laughs> มีต่อโซเชียลมีเดียของคุณอะคือเงียบมากหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่โพสอะไรก็ได้นะคุณมาดู topic เนี่ยแต่ว่าคุณเป็นคนโพสต์น้อยมาก ซึ่งเขารอคอยการโพสต์ของคุณเปิ้ลคิดว่าเขาก็รอติดตามเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณใช่ไหมแล้วเขาอาจจะไม่กล้าทักคุณมาก็ได้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลใดๆก็ตามอาจจะเลิกกันไปแล้วหรือว่าอาจจะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นก็ได้นะคือมันมีความห่างอะเพราะฉะนั้นมันแปลว่าคนเคยสนิทแล้วห่างกันหรือว่าคนไม่เคยสนิทเลยก็ได้แต่เขาเหมือนส่องๆคุณอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเขาเงียบมากเหมือนเขารอดูคุณอยู่แต่ในขณะที่พอมันเป็นไพ่ Hermit อะแปลว่าคุณไม่ค่อยโพสต์หรอกเปิ้ลว่าคุณไม่ค่อยโพสต์เรื่องส่วนตัวหรือคุณอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรเลยบนโซเชียลมีเดียหรือน้อยมากทำให้เขาไม่เห็นความเป็นไปอะไรของคุณซึ่งถามว่าเขาอยากเห็นไหมก็ต้องบอกว่าเขาอยากเห็นนะ <laughs> ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่โพสต์อะไรเลยแปลว่าให้เริ่มต้นจากการโพสต์ให้มันเยอะขึ้นค่ะโพสต์หน้าโพสต์ตาโพสต์ความสุขอะไรของคุณไปก็ได้มันก็จะทำให้เขาคลายความคิดถึงเนาะถ้าคุณไม่โพสต์อะไรเลยมันจะไม่กระตุ้นให้เขาทักมานะเพราะอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะก็คือมาดูถ้าเกิดโพสต์ก็ ถ้าคิดถึงก็มาลองดูค่ะว่าโพสต์ไหมถ้าไม่ได้โพสต์ก็ก็ไม่ได้อะไรคือยิ่งคุณไม่โพสต์เขาก็ไม่ได้ทักมาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้เขาติดต่อมานะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการที่จะทำให้ใครบางคนทักคุณมาได้โดยการที่ทำให้เขารู้สึกแบบอยากคุยแบบสวยน่ารักหล่อจังเลยหรืออะไรก็ได้หรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็น topic ในการจะมาคุยนึกออกปะคุณอาจจะอยู่ๆคุณไปเรียนอันนี้มาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยสนใจจะเรียนนี้หรือว่าเขาหาข้ออ้างในการจะมาคุยกับคุณได้ถามหน่อยสิคอร์สนี้แบบ เท่าไหร่เหรอเรียนยังไงดีไหมอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ถ้าคุณไม่โพสอะไรเลยนะก็คือกลิบก็คือไม่รู้จะทักยังไง get ไหมเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นมากเลยค่ะว่าคุณอาจจะต้องโพสอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าคุณบอกโพสเยอะเลยค่ะอะไรอย่างงี้เนาะ มันอาจจะเป็นการโพสในการแชร์วิชาความรู้ก็ได้นะ นึกออกปะในสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณอาจจะเป็นการแชร์หรือไม่ก็อาจจะเป็นเหมือนข้อคิดคติธรรมธรรมะ หรือว่าแบบ เป็นอะไรที่เป็นประมาณเนี้ยคติธรรมธรรมะความรู้แชร์ข้อคิดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งถามว่าเขาเฉยๆนะเพราะ Hanged One มันหมายความว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งที่คุณโพสต์มามันไม่รู้ว่าตรงจริตเขาหรือเปล่าคุณอาจจะเหมือนแบบ represent ตัวตนของคุณก็ได้ว่าเป็นคนดีหรือว่าคุณชอบ quote นั้นๆจริงๆแต่ว่าถามว่าเขารู้สึกอะไรไหมอะถ้าอันที่หนึ่งคืออย่างที่เปิ้ลบอกเนี่ยคุณไม่ได้โพสต์อะไรให้คุณโพสต์ซะเพราะว่าเขาอะรอดูอยู่ นะแต่ท่านที่สองคือ คุณโพสต์แต่เป็นโพสต์ในเรื่องวิชาการเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นในเชิงธรรมะ คติธรรมวิชาการอะไรที่มันดูไม่ได้ตื่นเต้นอะ get ไหมหมายถึงว่าไม่ได้หวือหวาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณสวยคุณหล่อคุณน่าสนใจอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ represent ความเป็นคุณเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลงรูปอะไรที่เป็นกิจกรรมที่เราทำใดๆก็ตามลงไปเพิ่มนะแล้วมันจะทำให้เขาอาจจะสนใจแล้วก็ติดต่อมาก็เป็นได้นะอ่ะงั้นเรามาถามก่อนว่าจากไพ่เนี่ยเปิ้ลเห็นว่าเป็น Hanged One เป็น Hermit แล้วเป็น2ไม้อาจจะแบบเขาไม่ได้รู้สึกชอบอะไรมากมายเดี๋ยวเปิ้ลเปิดไพ่ถามเพิ่มค่ะเพราะว่า มันไม่ได้ชัดเนอะว่าเขาชอบไหมกับสิ่งที่คุณทำบนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นรูปโพสต์นู่นนี่นั่นอ่ะขออภัยนะคะ เนี่ยชอบทำโดน <laughs> กล้องตลอดเลยอ่ะคนคนนั้นที่คุณถามถึงค่ะเขาชอบสิ่งที่คุณโพสต์บนโซเชียลมีเดียไหมอ่ะถ้าไม่ได้ถามถึงคนรักนะเปิ้ลก็จะบอกว่าเขาก็แบบ ก็โอเคก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าเป็นถามถึงเจ้านายเพื่อนนู่นนี่เขาก็เฉยๆไม่ได้บล็อกก็แล้วกัน <laughs> ไม่ได้แบบโอ๊ยรำคาญอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมาคนคนนี้ที่คุณถามถึงค่ะเขาชอบ สิ่งที่คุณโพสต์หรือคุณ represent ตัวเองบนโซเชียลมีเดียไหมคะ3ใบนะมาขอชัดๆ Justice The Lovers โอเค เด็กถือไม้อ่ะก็ชอบนะก็ไม่ได้แย่นะนึกออกป่ะเพราะมี The Lovers ขึ้นมาก็แปลว่าคุณน่าจะโพสต์อะไรที่แบบ นั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะสิ่งที่คุณชอบมันมีความชัดเจนในสิ่งที่คุณชอบก็ได้คุณอาจจะชอบโพสต์อะไรแบบเดิมๆอ่ะหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคนธรรมะธรรโมคุณก็จะโพสต์อะไรที่มันเป็นธรรมะนึกออกป่ะถ้าคุณชอบอะไรที่เป็นแบบคริปโตคุณก็จะโพสต์แต่หุ้นคริปโตอะไรของคุณไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะมันมีความเหมือนแบบเป็นวิชาการอ่ะเนี่ยตั้งแต่ Hermit แล้วมา Justice ก็รู้สึกว่ามันมีความวิชาการอยู่บนนั้นหรือคุณอาจจะโพสต์อะไรที่เป็นเกี่ยวกับการเรียนการงานอย่างนี้ก็ได้เนอะบนนั้นเยอะอาจจะแบบเป็นเพจเป็นแบบแชร์ความรู้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เปิ้ลบอก ก็ได้ซึ่งถามว่าเขาชอบไหมเขาชอบนะเนี่ยจากไพ่ตอนแรกเปิ้ลนึกว่าเขาเฉยๆแต่พอมันเป็น The Lovers กับเด็กถือไม้แปลว่า มันก็ทำให้เขาได้ความรู้บางสิ่งบางอย่างหรือได้ไอเดียไปต่อยอดอะไรเงี้ยได้แต่ถามว่ามัน ถ้าจะให้ดีนะเปิ้ลก็แนะนำค่ะว่าคุณอาจจะต้อง โพสอะไรที่มันเป็นเรื่องสวยงามเรื่องอะไรที่กระตุ้น passion ให้เขาหน่อยนะแล้วมันจะทำให้เขาเหมือนชอบมากขึ้นแต่ว่าโอเคสิ่งที่คุณทำอยู่ถามว่าเขาเริ่มสนใจคุณไหมถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงเขามีจริตตรงกับคุณหรือชอบในสิ่งเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยโอเคหรือไม่ก็คำแนะนำอีกอันหนึ่งนะนอกจากคุณโพสต์เรื่องส่วนตัวบ้างโพสต์ความสวยความหล่อบ้างลงไปบนโซเชียลมีเดียคือเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างนะเพราะคุณค่อนข้างจะเหมือนแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปิดเผยบ้างเขาอาจจะรู้จักคุณมากขึ้นอันนี้ในกรณีที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากแต่รู้จักกันมากแล้วสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยเขาก็ชอบแหละนะแล้วก็ถ้าเกิดจะดีก็คือคุณอาจจะต้องแบบ ถ้ารู้ว่าเขาชอบสิ่งเดียวกันอ่ะคุณก็โพสต์เหมือนเป็นไอเดียให้เขาอะเพราะว่าถ้าเขาชอบจริตเดียวกับคุณนะเหมือนสมมติเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมเหมือนคุณอ่ะเขาอ่านข้อคิดของคุณเขาก็ได้คติธรรมนึกออกปะหรือว่าถ้าเกิดคุณแชร์อะไรที่เป็นความรู้แล้วคุณทำงานสายงานเดียวกันเหมือนเขาก็ได้ไอเดียความรู้จากสิ่งที่คุณแชร์ไปใช้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยชอบนะแปลว่ากองนี้เปิ้ลก็ว่าเขาชอบเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เป็นเชิงแบบ นึกออกปะไม่ได้เป็นเชิงแบบว่าโอ้แบบรักหลงนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคนที่มาถามมันเลยคิดว่าเป็นเพื่อนเจ้านายหรือเปล่าหรือว่าแอบชอบกันหรือว่าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันเรียนด้วยกันหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเหมือนอ่ะชอบนะแต่คุณอาจจะไม่ได้กระตุ้น passion เขาเท่าไหร่นะคะอ่ะ อันนี้กองที่2ค่ะ มา ชอบนะสรุปก็คือชอบนั่นเอง ไม่แย่นะแปลว่าสิ่งที่ทำอยู่โอเคแล้วมากองที่3ค่ะสีม่วงนะแอสโซไดค่ะเรามาดูกันว่าเขามองคุณยังไงบนโซเชียลมีเดียนะ4ไม้4ดาบโอเค โอ้โห5ไม้อะไรกันเนี่ยคุณสองคนก็ไม่ได้คุยกันเหมือนกันกองเนี้ยเนี่ยถ้ามาถามเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเหมือนแบบไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันอะแต่ว่ากองเนี้ยจริงๆอะมันมี4ไม้นะคุณอาจจะเหมือน เป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ได้นะหรือทำงานที่เดียวกันก็ได้แต่ตอนนี้มันมีความนิ่งๆห่างๆกันไปเพราะ4ดาบคือเป็นการพักเบรกเป็นการที่ไม่ได้ติดต่อกันซึ่งเปิ้ลเลยมองว่าถ้าทำงานที่เดียวกันแปลว่าไม่คุยกันคืออาจจะอยู่กันคนละแผนกหรือต่างคนต่างอยู่แต่ถ้าเกิดห่างกันไปเลยอย่างเช่นว่าอยู่กันคนละที่ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันเลยเนาะเหมือนแยกย้ายกันไปแล้วหรืออยู่กันแบบ คือจริงๆมันก็ไม่ได้มองว่าไกลมากอะนะมันเหมือนกับว่าอยู่คนละจังหวัดก็ได้อะอยู่จังหวัดเดียวกันก็ได้แต่ไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยต่างคนต่างคิดถึงกัน ก็ได้ค่ะเนี่ยมันมีไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ของความที่ เคยมีอะไรบางอย่างที่อยู่ร่วมกันมานานๆหน่อยอะรู้สึกว่ารู้จักครอบครัวกันทำงานที่เดียวกันเรียนด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยได้นะพอเขาเห็นโซเชียลมีเดียคุณถามว่าเขาก็นิ่งนะเหมือนเขาก็นิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขาเพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่หือไม่อือคืออาจจะไม่ได้กดไลค์ไม่ได้ทักไม่ได้อะไรมากมายเขาอาจจะแอบส่องที่เปิ้ลเห็นเพราะมันเป็นสีดำหมายความว่าเขานิ่งๆเขาไม่ได้ action อะไรนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ ส่องมากด้วยนะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ส่องมากนะแต่ถ้าเกิดมาส่องถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกเหมือนแบบ5ไม้เนาะ4ไม้5ไม้คือถามว่า คุณอาจจะโพสต์ในเรื่องหน้าที่การงานหรือกิจกรรมที่คุณทำก็ได้และเขาก็อาจจะแบบ รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะเขาก็รู้สึกเฉยๆใช้คำนี้นะถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเป็นเรื่องปกติที่คุณโพสต์อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือเฉยๆแต่ถ้าคุณโพสต์รูปสวยๆหรือการแบบ อะไรของคุณอะแล้วคุณแบบแต่งสวยนู่นนี่นั่นสิ่งที่เห็นก็คือเขานิ่งก็จริงนะแต่ในใจอะคือมวลนะเพราะว่า5ไม้หมายความว่าเขาทะเลาะกับตัวเองว่าจะทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีประมาณเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นการแบบ จะทักไปดีไหมแต่ก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วก็แบบไม่กล้าทักไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรอะไรเงี้ยมันก็แบบจะถามเรื่องธุระปะปังดีไหมหรือว่าจะยังไงดีหรือจะหามุกไหนมาคุยดีอะไรเงี้ยมันมีการทะเลาะกับตัวเองอยู่ตรงนั้นค่ะเพราะว่า คุณสองคนอาจจะเหมือนเลิกคุยกันไปเพราะทะเลาะกันก็ได้นึกออกปะอยู่ๆก็คือแบบทะเลาะกันมันเลยไม่ได้รู้สึกคือเปิ้ลไม่ได้เห็นถึงความไกลกันแบบว่าคนละจังหวัดคนละประเทศขนาดนั้นเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่มันก็คือคนอยู่ใกล้กันก็ได้เหมือนแบบอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ว่าทะเลาะกันไปก็เลยไม่คุยกันอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันจากคนที่เคยรู้จักกันมายาวนานแล้วก็ไม่คุยกันอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถามว่าเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนชอบส่องมากนะสี่ดาบหมายถึงว่านิ่งๆคือถ้าเป็นคนชอบส่องแปลว่ามาส่องก็คือไม่ act คุณอาจจะไม่รู้เลยก็ได้มันเหมือน stalker เหมือนคุณไม่รู้เลยว่าเขามาส่องยกเว้นว่าโอเคเขาเผลอไปกด story คุณแล้วคุณเห็นว่าอุ๊ยมีคนมาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปเขาจะไม่ได้มาโพสไม่ได้มากดคอมเมนต์ไม่ได้กดไลค์อะไรคุณ อะไรประมาณเนี้ยแต่สิ่งที่เขาเห็นนะถ้าเกิดเป็นเรื่องทั่วไปเนี่ยเขาก็เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นความแบบสวยอะของคุณอะหรือถ้าเกิดคุณลงรูปเซ็กซี่หรืออะไรแบบนี้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็มีความแบบเฮ้ยทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีแบบเนี้ยแต่ผลก็คือเขาก็ไม่ทักอยู่ดีที่เปิ้ลเห็นนะเพราะมันเป็นสี่ดาบอยู่นะเขาทะเลาะกับตัวเองเรื่องอะไรคะขอดูหน่อยทะเลาะกับตัวเองเรื่องอะไรเนี่ยขอดูหน่อย6เหรียญเนี่ยเหมือนจะแบบมาคุยดีไหมจริงๆนะ6เหรียญเนี่ยออกมาขยาย5ไม้คือเปิ้ลเลยรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนที่ชอบส่องแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาชอบส่องหรือเขามีโซเชียลมีเดียของคุณเยอะ เนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าเขาอะสนใจคือรู้สึกทะเลาะกับตัวเองว่าอยากจะกลับมาทักแต่ตอนนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วเขาจะทักไหมเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะต้อง ทำไปอีก <laughs> เขายังรู้สึกเหมือนแบบทักดีไม่ทักดีทักดีไม่ทักดีไงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ฉันจะต้องแบบเหมือนแบบอยากจะให้เขาทักมาให้ได้อะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องโพสต์มากกว่านี้ โพสต์เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นคือทะเลาะกับตัวเองแล้วว่าจะขอโอกาสดีไหมจะติดต่อกลับมาดีไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่ติดต่อไปแหละแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่พร้อม มีปัญหาส่วนตัวการงานหรือว่าทะเลาะกับคุณนั่นแหละแล้วก็ไม่รู้จะมีมุกอะไรกลับมาคุยกับคุณเพราะฉะนั้นก็ โพสต์ต่อไปค่ะสิ่งที่คุณทำมันน่าจะ กระตุ้นความรู้สึกของเขาเยอะพอสมควรนะที่เปิ้ลเห็นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกเยอะเนอะว่าเขาอะชอบหรือไม่ชอบโซเชียลมีเดียคุณเพราะฉะนั้นเปิ้ลขอเปิดไพ่ทาโร่เพิ่มนะคะว่าเขาชอบไหมกับสิ่งที่คุณโพสต์โอ้ขออภัยค่ะเนี่ยโดนกล้องอีกละ ขออภัยค่ะอะเขาชอบสิ่งที่คุณโพสต์บนโซเชียลมีเดียไหมไม่ว่าจะเป็นภาพข้อความหรือว่าคลิปเต้นหรือใดๆก็ตามเขาชอบไหมคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาชอบสิ่งที่คุณโพสต์บนโซเชียลมีเดียไหม มา8ไม้นี่ไงอยากคุยมากๆเห็นปะ Justice แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะทำไงดี The Lovers เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความคิดเขาอยากติดต่อมานะเห็นไหมเปิ้ลบอกแล้วว่าเขารู้สึกว่าคุณเซ็กซี่มาก อยากติดต่อมามากแต่ว่าคิดเยอะอยู่เขาน่าจะเป็นพวกแบบโลเลคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยถ้าเกิดเป็นในเชิงความรักนะแล้วทะเลาะกันไปอย่างที่มันบอกนะเขาก็เหมือนแบบหามุกอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโพสต์อะไรที่เหมือนมีช่องให้เขาสามารถมาแบบคุยกับคุณได้อะถ้าคุณอยากจะเหมือนทอดสะพานอะก็ทำได้แต่ถ้าคุณบอกไม่ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปคุณก็โพสต์สวยหล่อไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องพยายามคือตอนนี้เปิ้ลคิดว่าความรู้สึกเขาอยากติดต่อคุณมากเลยเนี่ยใบนี้เขาบอกแล้วว่าติดต่อแต่ว่ามันเหมือนกับจะยังไงดีให้มันดูเนียนหรือมันดูไม่น่าเกลียดหรือจะขอโทษทางไหนดีอะไรประมาณเนี้ยได้นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นในเชิงความรักเนอะเป็นเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นแล้วทะเลาะกันไปเขาก็พยายามยังหาทางอยู่ดีว่ายังอยากเป็นเพื่อนหรือยังอยากรู้จักกับคุณยังอยากหาทางที่จะติดต่อกลับมาแต่จากไพ่อะเราไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่เพราะมันเป็น4ดาบแล้วมาเป็นแบบ Justice Justice เป็นคนที่แบบคิดเยอะคิดมากมากๆเลยเรื่องคนอื่นเนี่ยแบบตัดสินใจง่ายมากช่วยชาวบ้านชาวช่องได้ง่ายมากแต่พอเป็นเรื่องของตัวเองคิดช้าคิดนานคิดสละตะแบบเป็นสล็อตเป็นเต่าอะไรเงี้ยแบบกลัวเสียหน้ากลัวแบบทักไปดีไหมกลัวผิดพลาดกลัวเยอะนะเพราะฉะนั้น แต่ topic เราคือแค่ว่าเขารู้สึกยังไงกับโซเชียลมีเดียคือรู้สึกเห็นและแบบอยากทักมามากแต่ก็ยังไม่ได้มากพอที่จะทำให้เขาทักมาตอนนี้เพราะฉะนั้นคุณทำต่อไปค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะโอเคหวังว่าจะชอบกันนะคลิปนี้หวังบอกว่าจะสั้นใช่ไหมก็ยาวอีกแล้วนะหวังว่าจะชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจเปิ้ลโดยการกด Super Thanks ได้นะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ